ม
ผลไม้เรียกลองกองค่ะ
ลองกองเพราะ
หนูว่าลองกองแบบว่าคือมันอยู่ข้างในใช่ป่ะมันมีเปลือกหุ้ม
อือหือ อือหือ
แล้วก็มันอยู่ด้วยกันหลายๆอัน
อืม
ในในลูกเดียวอะ
อืม อ่ะฮะ
หนูว่าแบบ มันเป็นความกลัวที่ต้องอยู่ด้วยกันและต้องมีอะไรมาหุ้มอะ
อ่า
โอ้
อ่า
มันคิดเออ
เออเออเออ อ่า
ใช่
โอเค
สัตว์เลือกหนูค่ะ
หนูเพราะ
หนูบ้านค่ะหนูเห็นแบบว่าเวลาเวลาเวลาคนเห็นหนูหนูมันจะวิ่งแบบวิ่งหนีแบบมุดอะไรอย่างเงี้ย
อือหือ อืม
แล้วก็สีเรื่องสีกรมท่า
bless you สีกรมท่าคือสี
คืออะไร ที่มันเป็นน้ำเงินเข้มๆแบบกระโปรงนักเรียนผู้หญิงอะค่ะ
อ๋อ อ่าค่ะค่ะค่ะ
คิดว่าแบบมัน ความกลัวมันน่าจะเป็นอะไรที่แบบว่าไม่รู้นะหนูมีความรู้สึกว่า สีนี้มันโดดเดี่ยวอะ
อือฮึ
แล้วแบบมันก็เลยทำให้กลัว
อืม
โดด คืออย่างนี้ป่ะ มันเข้มกว่านี้นิดนึง กระโปรงเรียนรัฐบาล
โอเค โอเค